สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นทั้งนักศึกษาแพทย์นะคะ แพทย์จบใหม่แล้วก็ อาจจะเป็น young staff ที่ ที่เป็นแพทย์รุ่นใหม่ด้วยกันทุกคนนะคะ วันนี้ เพนนะคะเป็นตัวแทนเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ใส่ใจใฝ่รู้สู่การสร้างสรรค์สังคมนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเครือข่ายแล้วก็ว่าเครือข่ายเราคืออะไรแล้วก็ วิธีการทำงานของเครือข่ายแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนค่ะเข้ามาร่วมสร้างสรรค์สังคมกับเราเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ค่ะ ก็ วิดีโอนะคะก็แบ่งออกเป็นสามวิดีโอด้วยกันวิดีโอแรกก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้จักเลยว่าเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่คืออะไรคือใคร แล้วเราทำอะไรกันอยู่ค่ะวิดีโอที่สองนี่คือว่า จะเกี่ยวกับโครงการใหม่ของเราหรือว่าโครงการคนไทยไม่นิ่งดูดายนะคะ ก็เป็นโครงการใหญ่ที่เครือข่ายเราจะจัดทำในปีนี้ค่ะแล้วก็อยากจะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมมาเป็นจิตอาสามาเป็นอาสาสมัครกันค่ะส่วนอันที่สามก็คือว่าจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับแจกแจงวิธีการทำงานในเครือข่ายแล้วก็งานชิ้นใหม่เนี่ยค่ะว่า จะต้องทำยังไงโปรเจกต์ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอชี้แจงก่อนค่ะว่าที่เราจัดทำเป็นวิดีโอขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากเอ่อ เราคิดว่าโดยส่วนตัวด้วยแล้วอะค่ะคือบางทีเนี่ย คนรุ่นใหม่หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบจะอ่านเอกสารหรือว่า อะไรที่มันเป็นตัวหนังสือเยอะๆอ่าโดยส่วนตัวเพนก็คนนึงอะค่ะที่ไม่ค่อยชอบอ่านเลย ก็เลยคิดว่า นอกจากเอกสารนะคะตัวลักษณะโครงการที่ทางเครือข่ายเนี่ยเราได้พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ใน Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของเครือข่ายเนี่ยในลักษณะเอกสาร เอ สี่ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะมีช่องทางช่องทางอื่นที่ ให้เครือข่ายเนี่ยได้สื่อสารกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นเครือข่ายที่อาจจะไม่ได้ชอบในการอ่านเอกสารมากค่ะแล้วก็การอ่านตัวเอกสารเองก็ลักษณะมันก็ไม่ค่อยเป็นมิตรด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำวิดีโอเพื่อจะสื่อสารกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากกว่าค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะก็คือเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่คือคือใครคืออะไรนะคะก็คือเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ของเราเนี่ยก็คือว่า คนยุคใหม่ <laughs> ก็คือเป็นทั้งแพทย์แล้วก็นักศึกษาแพทย์เนี่ยค่ะ ที่ที่มารวมตัวกันก็คือจริงๆจุดจุดต้นกำเนิดของเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่เนี่ยเกิดจากเอ่อ ตอนที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยค่ะก็จะพบว่า เราก็มีกิจกรรมสโมหรือทำอะไรเยอะแยะเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมกันเยอะมากเลยค่ะแต่พอเราจบแล้วเนี่ย เราก็พบว่าเราก็ต้องกระจัดกระจายไปอยู่กันคนละที่ทำงานของตัวเองจนบางทีเราก็ไม่ได้สามารถทำในสิ่งที่ตอนเราที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยทำได้เงี้ยค่ะทั้งๆที่จริงๆเรา อยากจะทำอยากจะทำเพื่อส่วนรวมอะไรเงี้ยค่ะมาก ก็เลยคิดว่า เราน่าจะมีแพลตฟอร์มหรือมี อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรวมตัวกันได้แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้สังคมค่ะ เพราะว่าตอนตอนแรกเนี่ยที่เรารวมตัวกันเนี่ย เราเราคิดว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเยอะมาก มีการแบ่งพวกแบ่งสีความเห็นไม่ตรงกัน มีความแตกแยกในสังคมเยอะ คิดว่าคนไทยทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเนี่ยควรจะเข้ามามีส่วนร่วมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมเนี่ย ให้ไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้ว ทางเครือข่ายเราเนี่ยเราก็คิดว่าหมอเนี่ย ถ้าเทียบ คนทั้งหมดในสังคมเนี่ยค่ะแน่นอนหมอก็ต้องเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่เรียกว่าปัญญาชนหรือว่าคนที่มีความรู้มีการศึกษาดีแล้วก็มีโอกาสทางสังคมที่ดีมาก เราก็เลยคิดว่า เราเนี่ยอยากจะเป็นหมอที่เป็นมากกว่าหมอรักษาอยู่ในห้องตรวจแคบๆหรือในรั้วโรงพยาบาลหรือในคลินิกหรือที่ต่างๆแต่เรา อยากจะเป็นคนรุ่นใหม่อยากจะเป็นคนไทย ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากประเด็นเล็กๆที่เกี่ยวกับวิชาชีพของเราคือวิชาชีพแพทย์ และเราก็หวังว่า ถ้าเราทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็ได้ครอบคลุมแล้วเนี่ยเราจะสามารถขยายผลแล้วในระยะยาวเนี่ยเราจะสามารถสร้างสรรค์สังคมได้อย่างเป็นมุมกว้างมากขึ้นค่ะ ก็ทางเครือข่ายของเราเนี่ยตั้งขึ้นประมาณเดือนกันยาปี สองพันสิบ นะคะ ก็ตอนนี้ก็ เข้าสู่ ประมาณปีครึ่งแล้วนะคะของเครือข่าย เครือข่ายเราเนี่ยก็ มีทั้งหมดหลักๆอยู่สาม สามงานด้วยกันก็คืองานแรกก็คือเกี่ยวกับงานเชิงวิชาการหรือ academic เพราะว่าหมอต้องมีความรู้ใช่ไหมคะ ก็คือเราก็ทำหลายๆอย่างเลยก็คือ งานเอาไกด์ไลน์ลงเว็บไซต์แล้วก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทางด้านวิชาการเงี้ยค่ะ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ตอนนี้กำลังจะทำอยู่เลยก็เรียกว่า Survival Guide นะคะ ก็คือจะเป็นคู่มือสำหรับแพทย์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเล่ม แต่ว่าอันนี้คือเรากำลังจะ modify นะคะ เล่มนี้ก็คือเล่มนี้เราเราเริ่มทำจากของศิริราชหนึ่งหนึ่งห้า Survival Guide นะคะสำหรับแพทย์ที่จบออกไปเนี่ยทำให้สามารถดูแลรักษาคนไข้ได้ได้อย่างดีมากขึ้นเหมือนเป็นคู่มือสำหรับแพทย์หรือนักศึกษาแพทย์ที่ยังมือใหม่อยู่แล้วสามารถให้ให้สามารถดูแลคนไข้ได้ดี ตอนนี้เรากำลังจะทำเป็น Survival Guide for All ก็คือว่าเป็นการรวมตัวของแพทย์ยุคใหม่จากหลายๆสถาบันเพื่อทำออกมาเป็นคู่มือค่ะ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ดูแลรักษาคนไข้ได้ดีขึ้น ด้านที่สองก็คือทางด้านจริยธรรมค่ะ คุณธรรมจริยธรรม คือเรามองว่าการเป็นหมอผลิตหมอที่เก่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากมาก แต่ว่าเราต้องการสังคมไทยที่มีหมอที่ดีเนี่ย แล้วเป็นการที่ทำให้หมอเป็นคนที่เป็นคนดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วเป็นเรื่องที่เราต้องทำ ก็เลยเราก็เลยมีด้านจริยธรรมขึ้นมาเป็นพิเศษค่ะ ที่ผ่านมานี้เราก็มีทำกิจกรรมหลายอย่าง อย่างเช่น การประกวดบทความเพื่อจัดพิมพ์เป็นหนังสือหนังสือจากพี่สู่น้อง แล้วก็ตีพิมพ์ให้แพทย์จบใหม่ได้อ่านชีวิต ของรุ่นพี่แล้วก็ข้อแนะนำต่างๆ รวมถึงการจัดค่ายเป็นวิทยากรของค่ายจริยธรรมของสพทนะคะ แล้วว่า อันที่สามก็เรียกว่าประเด็น hot issue หรือว่าประเด็นร้อนทางสังคม เราก็จะ รวบรวมประเด็นที่เป็นปัญหาทางสังคมปัจจุบันนี้ค่ะที่สังคมกำลังสนใจแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเนี่ย จัดทำขึ้นมาเป็นโครงการโครงการไปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีได้ทำอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นตอนน้ำท่วมค่ะแล้วก็มีการจัดประชุมออนไลน์กันเกิดขึ้นแล้วก็ ผลผลิตของการประชุมเนี่ยเราก็ได้ ได้ทำออกมาเป็นหนึ่งก็คือรวมตัวการทำคู่มือสำหรับ แพทย์ในแพทย์รุ่นใหม่เนี่ยที่ได้รับมอบหมายออกไปตรวจช่วยเหลือน้ำท่วมเป็นอาสาสมัครเนี่ยว่าเราจะรักษาคนไข้ที่มีโรคจากน้ำท่วมได้ยังไงเพราะว่าบางทีเราก็ ใหม่กับการตรวจโรคเหล่านี้บ้างค่ะเพราะไม่ได้ไม่ได้เจอบ่อยอันที่สองนี่คือเราก็ทำคู่มือสำหรับฉบับประชาชนให้ดูแลตัวเองยามน้ำท่วมอะค่ะ ก็ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์คร่าวๆแล้วก็ เดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยค่ะเดี๋ยวเพนจะแนะนำ อันนี้นะคะเป็นโครงการของ ในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบหก นี้ค่ะชื่อโครงการคนไทยไม่นิ่งดูดายก็จะเป็นการบูรณาการเกี่ยวกับเรื่อง ระบบการผลิตแพทย์แล้วก็การที่ ให้แพทย์เนี่ยตอบสนอง สถานการณ์ปัจจุบันของสังคมค่ะอันนี้ก็จะพูดต่อไปเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ Hot Issue นะคะ ต่อไปที่อยากจะพูดก็คือจะเป็นเกี่ยวกับหลักการทำงานของเครือข่ายว่าเครือข่ายเรามีหลักการทำงานยังไงนะคะต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้มีกราฟิกสวยงามเพราะว่าทำไม่เป็นก็เลยเขียนเป็นกระดาษนะคะ ก็ หลักการทำงานของเครือข่ายเราเนี่ยก็จะเน้น คือจริงๆมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อค่ะแต่สามข้อเนี่ยสามารถอธิบายเหมือนหลักการสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์ประเวศ วะสีนะคะก็คือว่า เรามองว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่เรามองว่าอาจจะแก้ไม่ได้ในสังคมที่ยากเนี่ยเป็นภูเขาหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ เราคิดว่าในการจะเขยื้อนภูเขาสักลูกนึงเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัย ความร่วมมือจากสามภาคส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือว่า หนึ่งก็คือเป็นความร่วมมือของภาคประชาคมหรือประชาประชาชนค่ะ เราก็มองตัวเองว่าเราเป็นการรวมตัวของประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะ จุดประสงค์ของเครือข่ายเนี่ยก็คือเราต้องการจะให้ประชาชนหรือว่าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนักศึกษาแพทย์เนี่ยเกิดการตื่นตัวขึ้น เกิดการรวมตัวขึ้น แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ พอเกิดการรวมตัวขึ้นเนี่ยเรารวมตัวขึ้นตื่นตระหนกแบบกระต่ายตื่นตูมไม่ได้ เราต้องเคลื่อนไหวอย่างมีความรู้ก็คือเป็นพลังของความรู้ทางด้านวิชาการและวิชาชีพค่ะ ก็คือว่า เราเนี่ยเน้นว่าเราต้อง เครือข่ายเราเนี่ยต้องสามารถเอาความรู้ที่มีอยู่จริงหรืองานวิจัยเนี่ย นำมาให้ สมาชิกของเครือข่ายของเราเนี่ยได้มีความรู้แจ้ง แล้วก็แหล่งข้อมูลเนี่ยต้องเป็นกลางไม่เลือกฝั่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นสมาชิกเนี่ย ได้พิจารณาข้อมูลเหล่านั้นด้วยความเป็นกลาง แล้วพอเรามีกำลังคนนะคะ แล้วก็มีความรู้แล้วเนี่ยเราก็นำสองส่วนนี้มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันว่าเราควรจะทำอะไร และเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่เนี่ยก็หวังว่าตอนนี้เราก็กำลังทำอยู่ก็คือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองสิ่งนี้คือความรู้บวกประชาชน หรือว่าการรวมตัวของคนยุคใหม่เนี่ยไปสู่ผู้ที่อำนาจของรัฐ หรือว่าคนที่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอำนาจทางการสั่งการหรือว่าทางเงินทุนในการจัดทำสิ่งต่างๆ ก็คือคิดว่าเราก็จะรวมตัวกันเกิดขึ้น แล้วก็จะลิงก์สามส่วนนี้เข้าด้วยกันเพื่อที่เราจะ เราจะแก้ไขปัญหานั้นๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ ก็ คือฟังดูบางสิ่งบางอย่างที่ทางเครือข่ายเนี่ยอยากจะทำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็คิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามานานนะคะ แต่ว่าคือทางเครือข่ายเนี่ยเชื่อว่าถ้าเรา ร่วมกันคนละไม้คนละมือ กับผนึกกับความรู้ที่เรามีแล้วประสานกับผู้ใหญ่ใจดีที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็รับฟัง เราคิดว่า ปัญหาต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจะแก้ไขได้ค่ะ มันเราสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นได้ ค่ะ อีกข้อข้องใจหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะ ก็ถามโดนถามมาเรื่อยๆ ว่า เอ๊ะ เครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ อยู่ฝั่งไหน เพราะว่า ก็ต้องยอมรับค่ะว่า เอ่อ ในแวดวงสาธารณสุข มันก็เหมือนทุกทุกทุกวงการนะคะ ก็มีการแบ่งแบ่งฝ่ายแบ่งพวกใช่ไหมคะว่า คนนี้อยู่พวกนี้ คนนี้อยู่พวกนั้น คนนี้อยู่พวกโน้น ก็เลย หลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยอยากทำงานเพื่อส่วนรวมเหมือนกัน แล้วก็อยากเข้ามาทำงานเครือข่ายนี้ก็เลยสงสัยว่า อ้าว แล้วเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่อยู่ฝั่งไหน คือณจุดนี้นะคะ อยากจะบอกจากใจจริงเลยว่าเครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ไม่ได้เลือก ไม่ได้อยู่ฝั่งไหนค่ะ เรา เรา รู้แต่เพียงว่า เราเป็นหน่วยงานที่เรารวมคนยุคใหม่ที่มีจุดประสงค์อยากจะพัฒนาสังคมในด้านต่างๆ โดยเริ่มต้นจากฝั่งสุขภาพ หน่วยงานไหนที่มีจุดประสงค์และอุดมการณ์เดียวกัน เชื่อว่าทุกคน ทุกหน่วยงานที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ที่เกิดด้านสุขภาพเนี่ย มีจุดประสงค์ที่ดีหมด เพียงแต่ว่า อาจจะมีจุดยืนที่มันต่างกันนิดนึงค่ะ เราก็คิดว่าถ้าเราเนี่ยสามารถ เข้ากับจุดประสงค์ของคนไหนในงานไหนได้ เราก็จะทำงานกับหน่วยงานนั้นๆ เราไม่ได้มีแบ่งฝั่งแบ่งพวกว่าเราเป็นพวกของหน่วยงานนี้ เราจะไม่ทำงานกับหน่วยงานนี้ เพราะว่าตอนนี้เครือข่ายแพทย์ยุคใหม่ก็คือทำงานได้กับทุกหน่วยงานที่เรากำลังติดต่อประสานงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์หรือกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าหน่วยงานชมรมมูลนิธิต่างๆ เราก็ทำงานร่วมกันอยู่ค่ะ